สวัสดีจ้า พบกับช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียงนะคะ วันนี้ยายอ้วนจะยำกบนะจ๊ะ แล้วก็เครื่องยำกบ ก็จะเอาพริก เอากระเทียม เอาหอมแดง ข่าตะไคร้นะคะ มาคั่วให้สุกเนาะ พอสุกแล้วเราก็เอาไปโขลกรวมกัน แล้วก็เติมกะปิไปสักปลายช้อน นี่ค่ะ กบยายอ้วนก็3ตัวเนาะ เดี๋ยวเราไปต้มใส่น้ำปลาร้า พอนั้นแล้วเราค่อยเอามาแกะ แล้วเราก็เอามาต้มกับน้ำปลาร้านะคะเนี่ย เอาน้ำปลาร้าใส่ในน้ำแล้วก็เอากบลงไปต้มนะจ๊ะ เดี๋ยวพอเปื่อยแล้วเราก็มาแกะเอาแต่เนื้อเขาเนาะ เนี่ยกบยายอ้วนก็แกะเรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวแฟนจะยำละค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ก็ใส่พริกแกงยำเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เนาะ ใส่ลงไป แล้วก็บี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 ให้เขาละลายเนาะ แล้วใส่อะไรอีกคะ
กบเลยไม่มีอะไรแล้ว
น้ำปลาอะไรไม่ปรุงก่อนเหรอคะ
ไม่ ทีเดียว
ใส่ไปก่อนเหรอ
ใช่
ใส่กบไปเลยค่ะ กบที่เราแกะแล้วหั่นไว้เนาะ ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน สีสันเป็นไงคะ เริ่มมีสีสันแล้วค่ะ สูตรนี้จะใส่มะม่วงนะคะ ไม่ใส่มะนาวเนาะ ใส่มะม่วงแทน นี่จ้ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันเนาะ เดี๋ยวคนให้เข้าก่อน
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำปลานิดนึง
ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ อันนี้ไม่ได้ตวงนะคะ
ผงนัวนิดนึง
ใส่ผงนัวนิดนึงจ้า ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใครกินก็ใส่ไปจ้ะ
เว้ย
แล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ
โอเคครับ ใส่ผักเลยนี่โรยๆเลย
นี่ก็ใส่ต้นหอม แล้วก็ผักชีไปเรื่อย แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะ
ร้อยมะม่วงครับ
แล้วก็ใส่มะม่วงที่เราขูดไว้เนาะ นี่ค่ะ
มาไงเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไร สวยงาม
แล้วก็ซิมเบิงดิคะ ว่าเป็นไงบ้าง มันต้องเติมอะไรไหม
ขอชิมก่อนนะ
ชิมดูค่ะ
อร่อย
ขาดอะไรไหมคะ
พอดีเลย
พอดีเลย
ดีเลย
นี่ค่ะยำกบง่ายๆค่ะคลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายอ้วนหน่อยนะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า